รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่ทำได้ก็คือสามารถส่ง gift มาได้ เพราะว่าในประมาณอีกประมาณ 20 นาทีข้างหน้านี้เดี๋ยวเราจะมีการสุ่มคัดเลือกแฟนๆขึ้นมาพูดคุยกัน
อืม
ในแง่ว่าใครเป็น top gifter ก็จะแบบได้โอกาสในการขึ้นมาพูดคุย แฟนๆก็ส่ง gift มาได้ตลอดรายการเลยนะคะ ตอนนี้นะมีแอดมินทำการหลังไมค์มาบอกว่าแอดมินเนี่ยทำการจิ้มไปแล้วผู้โชคดีแต่ว่าไม่มีใครกดรับไมค์เลย ซึ่งเขาก็เดากันว่าตื่นเต้น อาจจะเกิดความตื่นเต้นของแฟนๆได้ เพราะฉะนั้น 4EVE นะคะ ขอตัวแทนหนึ่งคนนะคะ เป็นอาอายละกันบอกแฟนๆหน่อยว่าแบบอย่ากลัวพวกหนูเลยค่ะ พวกหนูมาดี ในแง่นั้นเพราะแฟนๆคือรับบทนางส่ง gift มานะ แต่ไม่กล้าขึ้นมาคุยด้วยนะคะ อุ้ยมาแล้วหรือเปล่ามาแล้วหรือเปล่า
ได้ค่ะ
อ่ะให้อาอายพูดหนึ่งประโยคค่ะ
อุ๊ย มาแล้วเหรอ
ในงานแบบว่าบอกแฟนๆที่เหลือค่ะ
อ่ะโอเคค่ะก็สำหรับ <laughs> คนที่แอดมินได้ส่งไปนะคะก็ไม่ต้องกลัวนะคะพวกเราฉีดยากันแล้วครบแล้วเรียบร้อยครบเข็มแล้วเรียบร้อย <laughs> หยอกหยอกหยอกก็ขึ้นมาได้ค่ะทุกคน
โอเคแล้ว ขึ้นมาได้นะคะ แบบเข้าใจว่าแฟนๆอาจจะเขินอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้มีแฟนๆมาแล้วนะจ๊ะ ก็คือคุณอดิสากับน้องนิสวราท่านผิดขออภัยนะคะ งั้นขออนุญาต พูดคุยกับคุณอดิสาก่อนละกัน เอางี้กติกาก็คือเดี๋ยวเรียกชื่อใครจะเป็นคนนั้น เปิดกล้องเปิดไมค์อะไรอย่างนี้เนาะอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ยินชื่อตัวเองเนี่ย จะขอความอนุญาตว่าปิดไมค์ไปก่อนอะไรอย่างนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะแบบรับบทเป็นนาง UFO เป็นนางงึงๆนะคะ ขอคนแรกเลยคุณอดิสาไกรนัทค่ะ สวัสดีค่ะ สะดวกเปิดกล้องไหมคะ
ไม่สะดวกเปิดกล้องค่ะ
โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะคุณอดิสาแนะนำตัวนิดนึงเราชื่ออะไรมาจากจังหวัดอะไร
ชื่ออดิสาไกรนุชค่ะ ชื่อเล่นชื่อเนยค่ะ อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
คุณเนยมาจากร้อยเอ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะให้คุณเนยเนี่ยได้พูดคุยกับ 4EVE
สวัสดีค่ะ
1 นาที นะคะ เดี๋ยวเมย่าจะแบบ mute ไมค์แล้วก็ mute กล้องด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนยแบบว่าพร้อมแล้วมีอะไรอยากจะถามหรือว่าอยากจะพูดคุยอยากจะบอกอะไรคุณเนยเตรียมตัวเลยนะ เดี๋ยวเมย่าจะแบบเงียบให้เลย เพื่อที่จะแบบได้พูดคุยกันอย่างเต็มอิ่มนะคะ เชิญคุณเนยค่ะ1 นาทีนี้เป็นของคุณค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นมากเลย ไม่คิดว่าจะเป็นตัวเอง
เย้
หายใจเข้าลึกๆค่ะ
สวัสดีค่
ดีใจด้วยค่ะ
หายใจเข้าลึก
ะ
เพิ่งมาติดตาม 4EVE ช่วง
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกค่ะ
ต้นปีที่แล้วเองค่ะ
อืม
ชอบมาก
ๆโอ้
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ต้นปีที่แล้วก็นานนะคะก็เดบิวต์มาปีนึง <laughs> ก็นานนะคะ
<laughs> เดบิวต์มาครึ่งปี
เมนพี่ไม้นะคะ
อุ้ย
ชอบมากแล้วก็ติดตามทุกคนเลยค่ะ ชอบทุกคนเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับจะ support ต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะเราก็จะเป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะคะในทุกๆเรื่องเลย
ขอบคุณค่ะน้องพันธุ์ <laughs> เอ้ยเขินอะ
<laughs>
เลิศมากนะคะถ้าคุณเนยต้องการความช่วยเหลือจากพิธีกรแบบว่าเขินมากพูดต่อไม่ได้สามารถกรีดส่งสัญญาณได้พิธีกรจะเปิดมา
โอ้โห
ตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ
โอเคเข้าใจได้เพราะว่าเป็น feel เขินใช่ไหมงั้นเอาอย่างนี้ละกันคุณเนยมีอะไรจะพูดกับคุณไมค์ไหมแบบว่า หนึ่งประโยคไหนๆแล้วมีโอกาสได้ขึ้นมาพูดคุยเป็นแบบเป็นตัวแทนละกันเนาะมีอะไรจะพูดกับคุณไมค์แล้วก็พูดกับ4EVE ไหมคะว่าแบบ เราให้กำลังใจอยู่หรือว่าต้องอยากได้กำลังใจไหมแบบตอนนี้ชีวิตเรากำลังแบบเป็นยังไงบ้างเราอาจจะแบบอยากได้กำลังใจในการเรียนหรืออะไรสามารถพูดได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็ ชอบพี่ไม้มากเลยนะคะ แล้วก็จะ support ไปเรื่อยๆ ทุกคนเลยนะคะ ปี๊บทุกคนเลย น่ารักมาก ปี๊บเป็นเหมือนเป็นแรงผลักดันให้เราใช้ชีวิตต่อไปในแต่ละวันได้อะ จะร้องไห้
เลิศมากโอ้ โอเอนะคะโอ้คุณเนยอยากเปิดกล้องมาแคปรูปเป็นความประทับใจไหมเพราะว่านี่เป็นแบบ
<laughs>
โอกาส1ใน25ล้านที่จะเกิดขึ้นได้เวอร์ไหม
ใส่แมสใส่หมวกได
ก็คือพูดเลขเวอร์ไปก่อน้ สะดวกไหมแต่ว่าถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะเราไม่ได้บังคับกันแต่แบบว่าอยากให้คุณเนยได้แบบแคปรูปความประทับใจนี้ไว้
ไม่สะดวกค่ะ
สะดวกไหม
แต่ตอนนี้ก็บันทึกหน้าจอไว้แล้วค่ะ
ได้โอเค เพราะว่าตอนนี้ได้แคปเป็นแบบรูปโปรเรากับพี่ๆอันนี้ก็คือโอเคแล้ววันนี้ขอบคุณคุณเนยอดิสาไกรนัทมากนะคะโทรมาจาก101กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
บ๊ายบายค่
ะ
บ๊ายบาย
ะ
เลิศมากก็คือคุณเนยคือสัมผัสได้จากน้ำเสียงเลยว่ามีความแบบว่า อายมากเป็นแบบโอกาสหนึ่งในชีวิตเนาะไม่มีใครคิดว่าอยู่ดีแบบเข้ามาฟังแล้วจะได้ขึ้นมาคุยกับทั้ง7คนดิฉันก็ไม่คิดเหมือนกันเฉลยคือดิฉันตื่นเต้นที่สุดมาตั้งแต่ต้นรายการแต่เก็บอาการอยู่นะคะไม่ใช่ไปต่อคนที่2ค่ะคุณนิสวรานะคะ คุณน้องนิสวรานะคะสามารถเปิดกล้องเปิดไมค์ขึ้นมาพูดคุยได้เลยค่ะถ้าสะดวกเปิดกล้องก็สามารถเปิดกล้องได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ
เลิศมากสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือหนูจะบอกว่าหนูอยู่ข้าง
น้องชื่อ ค่ะ
หนูอยู่เซเว่นแล้วหนูก็เผลอกดขึ้นไปแล้วมันก็ได้มาพอดีหนูตื่นเต้นมากเลย
โอ้ย
อุ้ย
แสดงว่าอันนี้คือมีความแบบดวงดีจริงๆอันนี้ต้องแอบหลังไมค์ไปถามน้องว่าน้องมูที่วัดไหนหรือเปล่าเพราะขนาดแบบ เป็น feel เดินเล่นแล้วกดขึ้นมาขำๆก็ยังกดได้น้องนิสวรามีชื่อเล่นที่ สักหนึ่งพยางค์ไหมคะที่เรียกง่ายกว่านี้
ชื่อแท็บบี้ค่ะ
ชื่อแท็บบี้
บี
เอ้ยชื่อน่ารักจัง
โอเค
ชื่อน่ารักจัง
พี่โคตรเฟี้ยว
โอเคน้องแท็บบี้เดี๋ยวจะให้เวลา1นาทีนะคะแล้วมีอะไรอยากจะพูดคุยกับพี่ๆ4EVE หรืออยากจะขอกำลังใจหรืออยากจะพูดคุยกับเมนหรือกับทุกคนอะไรอย่างนี้เชิญได้เลยนะจ๊ะเชิญเลยค่ะคุณแท็บบี้
คือขอคำแนะนำหน่อยค่ะตอนนี้กำลังขึ้นมสามกำลังจะตอนนี้กำลังขึ้นมสามค่ะเลยคือยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็เลยแบบอยากขอคำแนะนำจากพี่ๆค่ะว่าเราควรเลือกสายไหนต่อดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ อ่ะก็ลองส่วนตัวพายคิดว่าเราลองทำอะไรหลายๆอย่างดูดีกว่าแบบลองทำนู่นนี่นั่นแล้วเราก็จะเจอสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำแล้วเราชอบเรา enjoy อะไรเงี้ยลองอะไรไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เสริมจากพันค่ะ
ไม่ก็แบบว่าลองสิ่งที่ตัวเองถนัดดูก่อนไหมสมมติว่า you ถนัดวาดรูป you ก็ลองแบบไปเรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับการวาดรูปอะไรประมาณนี้แต่ว่าบางทีในอนาคต you แบบอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ไม่เป็นไรเราแค่แบบว่าไปเรียนเพื่อทักษะเฉยๆลองเลือกสิ่งที่ตัวเองถนัดดูก็ได้ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเสริมจากพันกับแฮนค่ะ เราได้ทำหลาย ๆ อย่างแล้วใช่ไหมเราได้ลองทำแบบสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะชอบแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าที่สำคัญด้วยก็คืออย่าลืมสังเกตตัวเองค่ะ เราต้องแบบคอย recheck ตัวเองนะว่าเอ้ยเราทำไปแล้วเราแบบ happy ไหมอันนี้เราชอบไหมหรือว่าแบบอันนี้เราทำไปแล้วเราแบบจะอยู่กับมันได้นานหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะสังเกตตัวเองมันก็สำคัญเราจะได้มา recheck ดีๆว่า เราเลือกทางนี้แหละน่าจะเหมาะน่าจะอะไรเงี้ยสังเกตตัวเองเยอะๆค่ะ ประมาณนั้นแหละอือฮึ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
สู้ค่ะ
เลิศมาก
อ่ะ
อ่ะน้องแท็บบี้มีอะไรจะถามอีกไหมจ๊ะอันนี้ก็คือมีความเป็นพุททอกพุทโธอยู่นะ moment เมื่อกี้เป็นแบบปรึกษาปัญหาชีวิตนะคะ อ่ะแท็บบี้มีอะไรจะบอกกับพี่ๆ4EVE ไหมอันนี้เป็นแบบว่า โอกาสไม่กี่ครั้งใช่ไหมที่เราจะได้มาพูดคุยแบบครบวง แล้วมีคนดูที่กำลังชมเราอยู่ 1,900 คนนะคะน้องแท็บบี้ก็คือรับบทนางเก่งแล้วตอนนี้กดดันไม่ไหว มีอะไรจะพูดกับพี่ๆไหมจ๊ะ
เออคือหนูเมนพี่ไมค์ค่ะหนูโดนตกหนักมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะจะโดนหนักกว่านี้
ค่ะ <laughs>
โอเคมีอะไรจะพูดกับพี่ไมค์ไหมลูก
เออเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะนะคะจะ support ต่อไปเรื่อยๆค่ะรักทุกคนมากๆเลยค่ะ
เลิศมากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องแท็บบี้ค่ะ
สู้ๆนะคะ
ค่ะ
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอให้แบบว่า น่ารักมากดีใจกับน้องแท็บบี้ด้วยนะคะก็คือเหมือนเป็นทางเลือกเขาเรียกว่าอะไรเป็น วิธีการหนึ่งเป็นแนวทางหนึ่งในการไปเลือกเนาะแต่ว่าสุดท้ายน้องแท็บบี้ก็คือต้องตัดสินใจดูอีกทีเนาะอะไรอย่างนี้ในการที่แบบว่าเราชอบสายไหนอะไรอย่างนี้นะคะโอเคเมื่อกี้ก็คือเป็นผู้โชคดี2ท่านที่ได้โอกาสในการขึ้นมาพูดคุยกับสาวๆ 4EVE ทั้ง7ท่านใครที่แบบว่าเมื่อกี้ไม่ได้รับการสุ่มเลือกขึ้นมาก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะว่าเดี๋ยวเรามีโอกาสหน้ากันอีกในแง่นานในส่วนของการแบบ comeback มาพร้อมกับผลงานใหม่ๆนี้ก็อาจจะเจอ 4EVE ได้อีกในห้องนี้นะคะรวมไปถึงในโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆก็ตามเนาะของ 4EVE ที่ทุกคนสามารถไปทักทายไป say hello ไป DM ไปแบบว่าคอมเมนต์รวมไปถึงแฮชแท็ก LINE Square อะไรอย่างงี้ทุกที่ก็คือสามารถไปทักทายกันตรงนั้นได้นะจ๊ะ